ดูดวงเปิดกรรมคนที่เกิดราศีเมษนะครับ มาดูกันนะครับ ช่วงประมาณกุมภาเนี่ยมีอะไรที่มีแนวโน้มเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับ อะไรพอแก้ไขได้ อะไรแก้ไขไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดราศีเมษด้วยนะ ก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ คนที่เกิดราศีเมษนะครับ ในเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าคุณยังดวงดีอยู่นะ เป็นเดือนที่ดาวประจำตัวคุณเนี่ยถือว่าเดินได้ตำแหน่งดีนะครับ ในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ห้านะครับ ดาวประจำตัวนะครับของคุณเนี่ยก็อยู่ในภพสุภะนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโด่งดัง มีชื่อเสียงนะครับ แถมอยู่กับดาวพระศุกร์ด้วยก็เป็นคู่มิตรกันนะครับ มีคนสนับสนุน มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ ถือว่าคนเกิดราศีเมษนะครับ ช่วงต้นกุมภาเนี่ยดวงดีมากๆเลยนะครับ แล้วหลังวันที่ห้านะครับ ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะครับ ก็ได้ตำแหน่งพิเศษครับ คือตำแหน่งมหาอุดนะครับ ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยส่งผลให้คนที่เกิดราศีเมษนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปไหว้เทวดาหรือองค์เทพที่เป็นนักรบก็ได้นะครับ เช่นเจ้าพ่อกวนอูนะครับ จะช่วยเสริมบุญบารมีให้คนที่เกิดราศีเมษนะครับ ดวงแข็งดวงแรง มีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ใครที่คิดร้ายปองร้ายให้ร้ายเนี่ย เดี๋ยวจะมีอันต้องแพ้ภัยตัวเองนะครับ แต่เราต้องไม่ทำร้ายคนอื่นก่อนนะ เตือนเพื่อนๆราศีเมษนิดนึงนะครับ เราอย่าคิดว่าเอ้ยเราไปไหว้พระแล้วเราจะไปทำร้ายใครก่อนก็ได้ ไม่ใช่ เราห้ามทำร้ายคนอื่นก่อนนะครับ เราต้องเป็นเหยื่อเท่านั้นนะครับ ถึงจะศัตรูแพ้ภัยนะ แต่ถ้าเราเริ่มก่อนเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้จบเลยนะครับ คุณจะโดนหนักด้วยนะ ดังนั้นคนเกิดราศีเมษอย่าคิดร้ายกับคนอื่นก่อน ตั้งใจทำงานของตัวเองไว้นะครับ แต่ถ้ามีใครเข้ามากวนเรามาล่วงเกินเราจริงๆ ก็ตอบโต้ไปตามสมควรแค่นั้นพอนะครับ ก็เรียกได้ว่าดาวอังคารเนี่ยกำลังจะเป็นมหาอุดดวงแข็งดวงดีดวงแรงนะครับ บุญเก่าที่เคยทำมาเนี่ยส่งผลให้ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองนะครับ ก็อันนี้ถือว่าดีนะสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ ถือว่าดวงกำลังขึ้นเลยนะครับ ดวงกำลังรุ่ง ดวงกำลังพุ่งนะครับ ก็พยายามทำความดีต่อไปเรื่อยๆนะ ก็ต่อมานะครับในเรื่องของการงานนะครับ การงานเนี่ยตอนนี้นะครับก็ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเรื่องงานเนี่ยต้องเน้นเรื่องการเจรจาให้มากขึ้นนะครับ present ตัวเอง present ผลงานให้มากขึ้น หรือใครที่ทำออนไลน์อยู่นะครับ ก็พยายามขยันขึ้นนิดนึงนะครับ จะดีกับตัวท่านเองนะ จะช่วยให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น ดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยอยู่ในภพลาภะนะครับ ก็ทายได้ว่า งานเยอะงานมากนะครับ แต่มีดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์นะครับ โคจร เข้ามาสู่ในเรือนการงานนะครับ ในช่วงต้นเดือนเนี่ย ก็ ให้พยายามนะครับทำคอนเทนต์นะครับทำออนไลน์หรือ present ตัวเองให้เป็นนะครับ จะมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วหลังวันที่ห้าเนี่ยดาวอังคารก็จะย้ายเข้ามาสู่ราศีมังกรอีก เรียกได้ว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องงานสูงนะครับ เน้นด้วยตัวเองเป็นหลักนะ ก็พยายามทำเรื่องของ present การพูดการเจรจาให้ดี นะครับผม ในเรื่องของการเงินนะครับ ดาวพระศุกร์นะครับ ก็ ในเดือนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นมหาจักรนะครับ ก็มหาจักรเนี่ยคือดีมากนะครับ มีโอกาสที่จะร่ำรวยเงินทอง ประสบความสำเร็จในเรื่องเงินนะครับ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยเรื่องการเงินถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าดาว พระศุกร์เนี่ยเป็นมหาจักร นะครับ ก็ มหาจักรเนี่ยคืออาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะ อาจจะต้องลงมือทำหนักนิดนึง แต่ว่ามีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จรุ่งเรือง แล้วก็ร่ำรวยในเรื่องของเงินทองได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือหลังดาวพระศุกร์ย้ายเนี่ยก็จะย้ายเข้าไปสู่ราศีมังกรนะครับ ก็เข้าสู่ภพกัมมะนะครับ อาจจะมีการลงทุนในเรื่องของการงานนะครับ อาจจะมีการซื้ออุปกรณ์ใหม่เพื่อทำงาน หรือว่าลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับ ก็ พยายามต้องคิดนิดนึงนะ เวลาจะใช้เงินเนี่ยต้องคิดนิดนึงแล้วว่าเฮ้ยสิ่งนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนไหม หรือมันยังใช้ได้อยู่ไปก่อน ถ้าใช้ได้ไปก่อนก็ทนใช้ไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าต้องเปลี่ยนจริงๆก็ต้องเปลี่ยนไป นะครับ ไม่เป็นไรนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ความรักเนี่ยช่วงต้นเดือนถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ต้นเดือนเนี่ยความรักดี ความรักเยี่ยม ความรักสดใสสวยงามนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยความรักช่วงต้นเดือนคือดีมากๆนะครับ จะทำอะไรเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่จะ ประสบความสำเร็จเรื่องความรักนะครับ คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจช่วงต้นเดือนนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็ความรักดี ความรักหวาน แฟนช่วยให้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ถือว่าดวงความรักช่วงต้นเดือนดี แต่หลังวันที่ สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ย ดาวพระศุกร์เขาย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ย อ่าข้อก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดี ข้อดีเนี่ยก็คือ อ่าอาจจะมีการสนับสนุนเรื่องงานจากคนที่รักนะครับ แต่ เรือนราศีมังกรเนี่ยเป็นดาวพระเสาร์แล้วพระศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนพระเสาร์เนี่ย ซึ่งพระเสาร์เนี่ยครับเป็นคู่ศัตรูกับพระศุกร์นะครับ ให้ระวังเรื่องความรักนะครับ ให้แนะนำนะไปไหว้พระแม่ลักษมีไปขอพรท่านนะครับ แล้วก็ทำบุญนะครับทำบุญวิธีแก้ดวงเนี่ยให้ทำบุญทำอะไรที่เป็นคู่จะดีมากนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยดวงชะตาเนี่ยจะยิ่งแรงนะใครที่เกิดราศีเมษแล้วยิ่งมีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยดวงจะยิ่งแรงนะครับเดือนนี้ให้ไปไหว้พระขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะจะดีกับตัวท่านเอง นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจตั้งชื่อมงคลหรือออกแบบลายเซ็นก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับหรือหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจคอร์สไพ่ยิปซีขั้นพื้นฐานนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับให้กับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่มีแนวทางนะก็ขอให้มีแนวทางนะครับอย่าลืมขอขออวยพรให้คนเกิดราศีเมษรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จพบแต่สิ่งดีๆครับสวัสดีครับ